สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกน้อยก็พาออกมาชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ ลบหกองศา ได้ยินเสียงลมไหมคะ ลมแรงมากเลย หนาวค่ะ ใส่ถุงมือก่อน หิมะก็พัดไปทางนู้นนะคะ พาออกมาชมบรรยากาศด้านนอก แป๊บนึงละค่ะ อยู่นานเดี๋ยวจะไม่สบาย ใส่ถุงมือ เย็น พายุหิมะเข้าค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ลมแรงมากๆ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย เสียงลม อู้ยแรง สู้ๆค่ะ พามาชมบรรยากาศข้างนอกค่ะ วันนี้พายุหิมะเข้า ลมแรงมากเลยค่ะ ลบหกองศา เดี๋ยวพาไปดูรอบๆค่ะ พามาชมบรรยากาศ สวนหลังบ้าน <laughs> ประตูเปิดไม่ออกแล้วค่ะ มันแข็งซะแล้วมั้ง ไปไม่ได้ โอ้ โอ้ เปิดไม่ได้เลย <laughs> มันแข็งไปแล้ว งั้นก็อยู่หลังบ้านแล้วกันค่ะ เห็นอะไรอีก ลมแรงค่ะ ดูข้อความ ดูข้อความ โอ้ ลมแรงมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เย็น <laughs> แข็ง พามาดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ เปิดประตูตรงนี้ออกไปทางด้านถนนไม่ได้ ประตูมันแข็งไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเดินถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปออกประตูหน้าบ้าน ไปเจอกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ